เห็นตะกร้าก็พิจารณาเป็นธรรมะสักตอนหนึ่งเพื่อเตือนใจตัวเอง หูนี่ต้องรับน้ำหนักเยอะเลยนะโยมรับน้ำหนักทั้งตัวตะกร้า แล้วก็ตาที่สานเนี่ยสานมาเป็นตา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 เนี่ยตานี่ก็ต้องรับน้ำหนักเยอะ คือยังไม่เห็นจมูกยังไม่เห็นลิ้น แต่เห็นหูกับตาก็นึกถึงว่าหูเราเนี่ยโยม หนึ่งชีวิตเนี่ยต้องรับอะไรเยอะพอสมควรนะหูนี่ต้อง รับสิ่งที่กระทบเข้ามา เขาเอาเรื่องคนนั้นมาเล่าให้เราฟังเอาเรื่องคนนี้มาเล่าให้เราฟังซึ่งมันก็จะจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ล่ะ แต่บางทีเราก็ตัดสินไปตั้ง 20-30% แล้วนะจากคำที่คนคนนั้นมาเล่าให้เราฟัง แล้วเมื่อเราเชื่อเข้าไปเนี่ยแล้วก็หลุดมาทางวาจาก็อาจจะเป็นวจีกรรมที่คนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้ผิดจริงอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่คนคนนั้นเขาว่าหรอกแต่หูเนี่ยบางทีมันมีน้ำหนักคือจิตมันเชื่อมโยงกับจิตมันปรุงแต่งคิดไป นะแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นคนหูเบา นะรับน้ำหนักทั้งชีวิตไม่ได้อันนี้แย่เลยก็เลยกลายเป็นว่าทั้งชีวิตเนี่ยฟังเรื่องโน้นนี้มาแล้วก็มาสร้างกรรมด้วยวาจาด้วยการ พูดต่อตั้งเยอะจากการที่หูไม่ได้รับน้ำหนักที่ดีตาก็เช่นกันรับน้ำหนักไม่ดีมองเห็นมาเพียงแค่หนึ่งเหตุการณ์ก็อาจจะกลายเป็นว่า สรุปจากหนึ่งเหตุการณ์ที่เห็น ซึ่งมันกลายเป็นว่าเนี่ยชีวิตคนก็อาจจะเหมือนกับตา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 นะถ้าจะบอกว่าตรงนี้ไม่ดีตรงอื่นคือไม่ดีหมดใช่ไหม ก็คงไม่ใช่นะโยมเพราะว่าคนคนหนึ่งที่เราเห็นเขาไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะมีดีอย่างอื่นอีกตั้งมากมายแต่มันอาจจะเป็นแค่ครั้งเดียวหรือหนึ่งเรื่องเท่านั้นเล็กๆงั้นตาก็ต้องรับน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร ฉะนั้นทั้งหูทั้งตา แล้วก็จมูกลิ้นกายใจของเรานี่ละโยมสัมผัสกับโลกนี้ถ้าหากว่าสติไม่ดีปัญญาไม่เกิดในการพิจารณาไตร่ตรองสร้างกรรม กับทุกขั้นตอนของชีวิตได้เยอะเลยนะก็ธรรมะกับตะกร้าเล็กๆน้อยๆนะโยมนะให้เห็นพอเป็นข้อคิด ก็ขอเจริญพรให้มีความหนักแน่นทางจิตวิญญาณ เจริญสติให้มากๆเพื่อให้เกิดปัญญาพิจารณาไม่สรุปอะไรง่ายๆ เพราะมันจะไม่เป็นธรรมเลยทีเดียวถ้าคนคนหนึ่งถูกเราสรุปว่าเลว ทั้งๆที่เขา ก็อาจจะเลวเพียงแค่ครั้งเดียว และนิดเดียวนิดเดียวของชีวิตก็ได้ นะขอเจริญพรกับตะกร้าวันนี้